ส่วนความคืบหน้าเรื่องสปก.ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ ที่กองบังคับการปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบหรือว่าปปป.ก็มีคุณธนดล สุววัณณะฤทธิ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะฮะก็พาข้าราชการที่มีความรู้ด้านกฎหมายกฎระเบียบเกี่ยวกับการจัดสรรที่ดินไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนในคดีนี้เพิ่มแล้วก็น่าสนใจมากเพราะว่าคุณธนดลบอกว่า ถ้าพูดถึงตัวคดีตอนนี้คืบหน้าไปแล้วประมาณ 90% นะฮะมีการตรวจสอบจนพบตัวผู้กระทำความผิดและเจ้าหน้าที่ปปป.เตรียมที่จะออกหมายเรียกผู้ครอบครองที่คุณสมบัติไม่เข้าตามข้อกฎหมายในการครอบครองที่ดินนะครับ ซึ่งพบว่าเป็นนายทุนที่มีธุรกิจใหญ่โตฐานะร่ำรวย แล้วก็มีกำลังทรัพย์สูงมากประมาณ6ราย เป็นคนที่ครอบครอง ที่ดินโดยที่ไม่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด6รายนะฮะเป็นคนรวยอ่ะพูดง่ายๆนะฮะ แล้วก็ยังพบข้าราชการที่มีพฤติกรรมในการกระทำความผิด ชัดเจนอีก 2-3 คน ข้าราชการนี้มีตำแหน่งสูง ถึงระดับผู้อำนวยการ
ประมาณ
แล้วก็มีรายงานว่า
ที่
เป็นผู้ออกเอกสารที่ดินสปก.ทั่วจังหวัดนครราชสีมา
ต้องเรียนอย่างนี้ว่า
อือหือ
นี่นะฮะ นอกจากนี้
ที่ผมพูด
ก็ขอเวลาอีกประมาณ 1-2 สัปดาห์
สมบัติ เกษตรกร
ทาง
แต่
คุณธนดลบอกว่าผมจะไปเป็นประธานลงตรวจสอบพื้นที่ที่เข้าข่ายทั่วประเทศ
คือ ไม่ได้มีอาชีพ ในการ
นี่นะฮะ
ทำเกษตรจริงๆคุณสมบัติ
ถ้าหากเจ้าหน้าที่ไม่เอื้อประโยชน์ให้นายทุน และนำชื่อคนอื่นมาใส่
ที่มี แล้วก็ใช้ช่องว่างตรงนี้ครับในการเอาชื่อเข้ามาใส่
ก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็จะล้างทั้งระบบเพื่อเอาที่ดิน
แต่เรื่องที่ตำรวจไปค้นไปจับ
มอบให้กับคนยากไร้ไปใช้ทำมาหากินต่อไปนะครับ
ก็จะไปบ้านเขาแล้ว ว่าบ้านเขาเนี่ย บ้านหลังใหญ่ไหม
นี่นะฮะ แล้วก็แผนในอนาคตจะเรียกประชุมสปก.
การสมประกอบจริงเปล่าพี่น้องเนี่ยก็ได้
72 จังหวัด มีการติดตามรายชื่อเกษตรกรทุกอำเภอ
ไม่ใช่
เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่
ในพื้นที่
ได้มีการ
ประมาณรายที่เหลือเป็นกรุงเทพมหานครหมดเลย
ร่วมในการตรวจสอบด้วย นี่นะฮะถ้าวันหนึ่งผมทำงานแล้วเจอตอ
ส่วน
และมีคำสั่งให้ระงับการตรวจสอบผมก็จะลาออกทันที นี่อันนี้จากคุณธนดล
เป็น นายทุนหรือไม่เนี่ย เขาเป็นเจ้าของโรงแรม
นี่
แล้วก็เป็นบริษัท
หกอภิมหาเศรษฐีนะ
6 คน
แล้วก็
ใช่
มี
ตามข่าวเนี่ยไม่ใช่6ในทุนนะ
แต่ก็ตามที่ผมได้สารภาพ
6 อภิมหาเศรษฐีนะฮะ
ว่าไม่มีการกระบวนการตรวจสอบก็เลยเอาชื่อตัวเองเนี่ยเข้ามาใส่
เราล่อตัวไป เราอย่าว่าแต่เป็นอภิมหาเศรษฐีเลยเศรษฐียังไม่ได้เป็นเลย
ที่เกิดขึ้นที่บ้านเขาปะกั้งก่อนนะครับ
นะ โอ้โห
เราพบการกระทำความผิดทั้งหมด
ใช้คำว่า6อภิมหาเศรษฐีนะ ถ้าไปครอบครองนะที่โดยมิชอบนะครับ ไม่ธรรมดาเลยฮะ ไปฮุบสปก.นะโคราชมันก็ผิดแน่นอนอยู่แล้วฮะ
ใช่
เพราะว่าสปก.เนี่ยก็ให้กับเกษตรกรคนยากจน
ใช่
ใช่ไหม ถ้าคุณเป็นเศรษฐีถ้าคุณมีรายได้คุณไม่ใช่เกษตรกรเนี่ย นะคุณไม่ต้องถึงกับเป็นอภิมหาเศรษฐีหรอกถ้าคุณไม่ใช่เกษตรกรเนี่ยคุณก็ผิดแล้วแค่นั้นคุณก็ผิดแล้วใช่ไหม แต่นี่คุณเป็นโอ้โหอภิมหาเศรษฐีเข้าไปอีก อันนี้แหละฮะอันนี้เรื่องใหญ่ นี่
ดูซิจะเป็นใครจะมีการเปิดเผยชื่อออกมาไหม
จะเปิดเผยชื่อไหม
แล้วก็มีข้าราชการระดับสูง ออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินสปก.ทั่วนครราชสีมา อันนี้ก็น่าสนใจ เรื่องนี้ก็หนังชีวิตเรื่องยาวอีกเหมือนกันครับสปก.
ครับ ท่านผู้ชมมาดูเรื่องอะไรแปลกๆนะฮะเรื่องเบาๆที่ไม่ใช่การบ้านการเมืองไม่ใช่คดีความสำคัญนะฮะ ที่กาญจนบุรีครับเขามีพิธีเปิดฤกษ์บวงสรวงพร้อมเททองหล่อพระพุทธชินราชและระฆังบูรณคตะ คาดว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จะเป็นแลนด์มาร์คตะวันตกแห่งใหม่นะครับสายหมู่เมืองกาญ จะมีนักท่องเที่ยวที่ใครชื่นชอบสายนี้ก็จะไปกัน เลขาโครงการชื่อคุณธนานัทบอกว่าโครงการมหัศจรรย์ ตะเคียนนคราอยู่ที่บริเวณทางเข้าสนามบลูแชฟไฟกอล์ฟนะแอนด์รีสอร์ท อยู่ที่ช่องด่านอำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ที่นี่นะฮะ ประธานโครงการคือคุณชลินฟาร์มฟู่ร่วมกับคณะกรรมการดำเนินการจัดสร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นมาตามหลักพุทธศิลป์นำพุทธธรรม ต้นตะเคียนมีทั้งหมดประมาณ 1,000 ท่อนถูกรวบรวมมาจาก ที่ต่างๆมาอยู่ที่นี่ประมาณ40 ปีแล้วครับ นี่ครับ ขุดลึกลงไปบางต้นเนี่ยขุดลึกลงไป 10-15 เมตรอยู่ใต้ดิน ถูกขุดพบโดยชาวบ่อพลอยทั้งหมด ในสนามบลูแชฟไฟกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทแห่งนี้นะครับโดยการรวบรวมของนายไพบูลย์พิมพิสิทธิ์ถาวรหรือว่ากำนันหยุนปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ไม้ตะเคียนเนี่ยขึ้นทะเบียนแล้ว817 ท่อน ที่เหลือรอการพิสูจน์ขึ้นทะเบียนอีกนับรวมเป็นแบบเป็นพันๆต้น แต่ละท่อนแต่ละต้นมีอายุเกินกว่า160 ปีครับ
โอ้โห
สูงสุดเนี่ยตรวจสอบ240 ปี ตะเคียนในคนไทยก็ถือว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ครับมีรุกขเทวดาประจำแต่ละต้น แต่บางต้นก็มีรูปเห็นไหม
อืมอืมอืม
มีสรีระที่แบบ เหมือนกับเป็นงานศิลป์จริงๆนะ
อืมอืม
นี่ปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีสายมูผู้ที่มีความเชื่อซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมฮะเข้ามากราบไหว้ขอพร ต่อไปทางคณะกรรมการจะได้ร่วมกันพัฒนาให้เป็นแลนด์มาร์คตะวันตกให้เป็นหนึ่งในประเทศเป็นพิกัดที่คนชื่นชอบสายนี้จะมาพักผ่อนหย่อนใจจะมาอะไรก็แล้วแต่คุณนะฮะนี่ครับ
อ๋อ
ด้วยตะเคียนทั้งหมดครับประมาณ1,000 กว่าท่อนนะครับถูกรวบรวมไว้จากบ่อพลอยนะครับก็ประมาณเกือบ 20-30 ปีนะครับด้วยความว่าไม้ตะเคียนเนี่ยถือว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์มีรุกขเทวดาประจำแต่ละต้นแต่ละต้นนะครับเราก็เลยใช้หลักพุทธศิลป์นำพุทธธรรมสร้างสถานที่นี้ให้เป็นมหัศจรรย์ตะเคียนนาครานะครับเพื่อให้บุคคลทั้งหมดนะครับมาร่วมกันร่วมบุญในการกราบไหว้ก็ดีในการบูชาร่วมกันก็ดีในการได้เข้าถึงหลักปฏิบัติธรรมก็ดีในเรื่องของทานบารมีไม่ว่าจะเป็นข้าวสารก็ดีในการมาร่วมพัฒนาเพื่อให้กลายเป็นแลนด์มาร์คตะวันตกนะครับรวมถึงเป็นหนึ่งในสยามและหนึ่งในประเทศครับ
นี่ฮะ
ด้วยตะเคียนทั้งหมด
นี่ก็คือเลขาโครงการท่านผู้ชมฮะ
ประมาณ 1,000 กว่าท่อนนะครับถูกรวบรวมไว้จาก
เลขาโครงการก็น่าทึ่งนะ
บ่อพลอยนะครับ
รวบรวมไม้ตะเคียนที่อยู่ทั้งใต้ดิน
20-30 ปี
ส่วนใหญ่อยู่ใต้ดินนะ
ว่าไม้ตะเคียนเนี่ย
ขุดขึ้นมานะครับ
ถือว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์
เฉพาะที่อำเภอบ่อพลอยที่กาญจนบุรีเนี่ย
มีรุก เทวดาประจำแต่ละต้น
ได้เป็นพันๆต้น และแต่ละต้นเขาบอกเลยนะดูดินะท่านผู้ชมฮะ วางก่ายกองกันแบบ ที่เป็นระเบียบก็มีที่ถูกจัดเอาไว้วางที่มันมีรูปทรงที่แบบน่าสนใจแต่ที่ยังไม่ได้ วางเป็นระเบียบเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละฮะ แล้วก็ไม่มีต้นไหนที่อายุน้อยกว่า160ปีนะ โอ้โหนะสูงสุด240ปี
เป็นพันท่อนเลย
เป็นพันๆท่อนเห็นไหม
เขาแบบขนมารวบรวมไว้ที่นี่
ใช่ โอ้ไอ้ต้นนี้สวยไหม
เออ
ขึ้นแท่นเลยไหม
เออเออ
ต้นนี้ นี่ไม้ตะเคียนก็ถือว่าไม่รู้สิบรรดา คุณธนานัทบอกว่าลุกขเทวดาชอบอยู่แต่บางคนก็บอกว่าบางทีก็เป็นผีสางนางไม้ ใช่ไหม
ใช่ใช่
สัมภเวสี
ใช่
ไม่รู้จะไปอยู่ไหนก็สิงสถิตเอาไว้อยู่ในไม้ตะเคียนนะ
เออ
นี่เขาเมื่อวานมีการทำพิธีนะ มีการทำพิธีบวงสรวงนะแล้วก็ มีการจุดธูปนะ จุดธูปที่อยู่ในพิธีบวงสรวงนะครับจุดที่หน้าบริเวณตะเคียนทองตรงนี้ฮะ ตรงนี้ครับ นี่ก็พอมีการจุดธูปก็แน่นอนนะฮะ เขาก็ไปส่องดูนะฮะไปดูเส้นสายลายธูปนะครับ บางคนก็เห็นเป็นเลข บางคนเห็นชัดมาก อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็น number อันนี้เป็น number แต่ที่เป็นธูปเนี่ย เขาเห็นเป็น อะไรนะ408
<laughs>
408
มันเป็นธูปแบบที่มีเลขใช่ไหม
มีเลขใช่
เป็นธูปแบบที่มีเลข
ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเวลาดูธูปจะดูจากขี้ธูปอะที่หล่นลงมาว่าเป็นเลขอะไรเดี๋ยวนี้เขามีให้พร้อมเลย
ใช่ ใช่ แต่ขี้ธูปจะม้วนเป็นเลข8มันยากไง จะม้วนเป็นเลข4มันก็ยาก จัดมาเป็นธูปแบบนี้เลยนะฮะ
<laughs> นี่ต้นตะเคียนเนี่ยขุดเจอเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละฮะ
ใช่
ขุดมาเจอดำๆเนี่ยขึ้นมาอยู่แป๊บหนึ่งก็จะกลายเป็นสีขาว
และส่วนใหญ่สตอรี่ก็จะซ้ำๆนะประเภทแบบ ไปเข้าฝันผู้ใหญ่บ้านบ้าง
ใช่
เข้าฝันลุงคนนั้นลุงคนนี้บ้าง
ใช่ใช่
ว่าอยู่ใต้น้ำมานานแล้วเป็นร้อยๆปีแล้วช่วยขุดขึ้นมาหน่อยเถอะ แล้วก็ไปงมหาจะเอ้าเจอจริงๆ
เจอจริงๆ
ใช่ไหม
ต้องมีสตอรี่
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ